สวัสดีครับ ผมโต๋นไตนะครับกับ iTeen มีสไตล์ครับวันนี้เนี่ยผมพาทุกคนเนี่ยนะครับผมมาเที่ยวกันที่ Asiatique กันนะครับสถานที่ท่องเที่ยวแล้วก็แหล่งช้อปปิ้งริมแม่น้ำเจ้าพระยาที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียครับ ที่ Asiatique นะครับจะแบ่งออกเป็นย่านต่างๆทั้งหมดถึงสี่ย่านด้วยกันครับย่านแรกชื่อย่านว่าย่านเจริญกรุงก็มีร้านขายของที่ระลึกแล้วก็สินค้าในการตกแต่งบ้านส่วนย่านที่สองเนี่ยเป็นย่านกลางเมืองครับก็จะมีลานกิจกรรมกลางแจ้งแล้วก็โซนอาหารนานาชาติย่านที่สามเนี่ยเป็นย่านโรงงานครับเป็นที่รวบรวมร้านค้าต่างๆไว้มากมายครับและย่านสุดท้ายเนี่ยจะทำให้คุณเนี่ยได้สัมผัสบรรยากาศริมแม่น้ำเจ้าพระยาแบบพาโนรามาเลยนะครับกับย่านที่มีชื่อว่าย่านริมน้ำครับ สำหรับใครที่สนใจนะครับอยากจะมาเดินเล่นที่ Asiatique แล้วก็สามารถเดินทางมาได้นะครับที่ Asiatique นะครับถนนเจริญกรุงครับแล้วก็เปิดตั้งแต่ห้าโมงเย็นจนถึงเที่ยงคืนนะครับส่วนสัปดาห์หน้า iTeen มีสไตล์จะพาทุกคนไปเที่ยวไปกินไปช็อปที่ไหนแล้วก็ติดตามดูให้ดีแล้วกันครับ